นี่คือวัสดุกันน้ำที่มีมนต์ขลัง มีความยืดหยุ่นดีและมีความเหนียวสูง สามารถเจาะลึกเข้าไปในช่องว่างได้ สร้างชั้นกันน้ำที่ยืดหยุ่นสูงและทนต่อการแตกร้าว ทนต่ออุณหภูมิสูง ทนต่อความเย็นอย่างรุนแรงทนต่อการกัดกร่อน นี่คือกาวยาแนวชนิดแห้งเร็ว เรียกได้ว่าเป็นตัวซวยของรอยแตกร้าว หลังคาบ้านแตกร้าว น้ำรั่วจากช่องว่างในผนังรางน้ำ กระเบื้องกระจกข้อต่อกันน้ำ คุณสามารถทำมันได้อย่างง่ายดาย ง่ายต่อการใช้ ทุกคนรู้เรื่องนี้ ต่อต้านการแช่แข็งในฤดูหนาว ทนความร้อนในฤดูร้อน มันไร้กังวลและประหยัดความพยายามจริงๆ รีบเอากลับมาแก้ไขด้วยตัวเอง
คนสมัยนี้ฉลาดมาก ทรงคิดค้นราชาแห่งการซ่อมแซมรอยแตกนี้ขึ้นมา ง่ายต่อการใช้ หลังจากบีบกาวแล้วให้ขูดออก มีช่องว่างตรงไหนให้บีบเข้าไปตรงนั้น เสร็จภายใน 5 วินาที ไม่ว่าจะเป็นรอยแตกร้าวบนหลังคาหรือน้ำรั่ว ขอบหน้าต่างรั่วซึมรอยแตกร้าวของปูนซีเมนต์ ห้องอาบแดดห้องกระจก สามารถใช้งานได้ทั้งหมด กาวปิดรอยแตกร้าวนี้ ไม่ต้องจ้างคนงาน ทำด้วยตัวคุณเอง ประหยัดเงินและกังวล เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมและปราศจากมลภาวะ ความยืดหยุ่นที่แข็งแกร่ง ไม่แตกร้าวไม่มีกลิ่น ความทนทานในระยะยาว มาลองชิมกันดูนะครับ
มีรอยร้าวและรอยรั่วต่างๆ ภายในบ้าน คุณต้องลองใช้กาวยาแนวแบบแห้งเร็วนี้ เรียกว่าซวยของรอยแตกและการรั่วไหล การนำน้ำมาก่อสร้างโดยตรงก็ไม่มีปัญหา สามารถเจาะลึกเข้าไปในช่องว่างได้ สร้างชั้นกันน้ำที่ยืดหยุ่นสูงและทนต่อการแตกร้าว หลังคาบ้านร้าวรั่ว น้ำรั่วจากช่องว่างในผนังรางน้ำ กระเบื้องกระจกข้อต่อกันน้ำ คุณสามารถทำมันได้อย่างง่ายดาย ง่ายต่อการใช้ ทุกคนรู้เรื่องนี้
หลังคารั่วรบกวนคุณหรือเปล่า ลองสิ่งนี้ กาวทารอยแตกร้าวสูตรใหม่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม มีความยืดหยุ่นและความเหนียวสูง ใช้เทคโนโลยีการเจาะลึก สามารถแก้ไขรอยรั่วจากต้นทางได้ การก่อสร้างที่เรียบง่าย ผลกาวกันน้ำเป็นสิ่งที่ดี แก้ไขปัญหาการรั่วซึมและการแตกร้าวในช่องว่าง หมดกังวลเรื่องหลังคารั่วอีกต่อไป ขายตรงจากโรงงานตอนนี้ลด 80%คลิกลิงก์ด้านล่างเพื่อซื้อตอนนี้